รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ไตรมาสที่ 3 และ 4 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้มีการดำเนินรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี 2568 ของนางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อร่วมสะท้อนผลการดำเนินงานและทิศทางการพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระดับประเทศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ยังได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีผู้บริหาร สกร. ระดับอำเภอเมือง บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดี ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายความเคารพและกล่าวถวายพระพรชัยมงคลอย่างพร้อมเพรียง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day โดยมอบอุปกรณ์ทำความสะอาดแก่บุคลากร และร่วมกันทำความสะอาดภายในสถานศึกษา และบริเวณสำนักงาน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย สนับสนุนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุดรธานี และมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนกิจกรรมลูกเสือในระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนไทย และขับเคลื่อนงานลูกเสืออย่างยั่งยืน
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้มีการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา มีแนวทางการดำเนินงานด้านประกันคุณภาพอย่างเป็นระบบ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรนักศึกษา มีการพัฒนาทักษะของตนเอง โดยได้มีการจัดกิจกรรม มหกรรมวิทยาศาสตร์สัญจร สกร. เคลื่อนที่ สู่ชุมชน STEM for Health เพื่อจัดมหกรรมวิทยาศาสตร์สัญจร ให้บริการกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ห่างไกล ให้ได้รับองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียน สกร. ได้เรียนรู้ฝึกทักษะ ผ่านสื่อนิทรรศการและเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลนำความรู้วิทยาศาสตร์ STEM for Health ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยภายในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิเช่น โดมท้องฟ้าจำลองเคลื่อนที่ นิทรรศการปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ฐานของเล่นชวนคิด และวิทยาศาสตร์พื้นฐาน การแสดงเทคโนโลยี AI และหุ่นยนต์ บอร์ดเกมวิทยาศาสตร์ ภาพยนตร์สามมิติ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ขอจบการนำเสนอรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณครับ